ฝ่ายชายพูดแล้วดราม่าเบียร์เดอะวอยซ์เหตุการณ์วันเกิดเรื่อง จากกรณีข่าวแซ่บสะเทือนโซเชียลในช่วงสองวันที่ผ่านมากับข่าวนักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์ ที่แอบไปมีอะไรกับหนุ่มที่นัดมาปาร์ตี้วันคริสต์มาสแต่ผู้ชายดันมีแฟนแล้วและแฟนก็อยู่ในงานวันนั้นด้วย และได้เห็นภาพบาดตาของเพื่อนสนิทและแฟนหนุ่มโดยทางเพจได้ให้รายละเอียดว่า นักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์วงในเมาส์ฉ่ำเขาก็จัดวันคริสต์มาสกันเพิ่งผ่านมาวันเดียวเองจัดกันแค่คนที่สนิทกันสิบคนก็ถ่ายก็กินอะไรปกติ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาหลับแล้วผู้ชายกับอดีตเดอะวอยซ์สาวกันในห้องทั้งทั้งที่แฟนผอยอเขาก็อยู่กุบอกเลยโคตรเลวอมึงรอเลย จากนั้นคนได้แห่โยงไปยังเบียร์เดอะวอยซ์นักร้องสาวชื่อดังจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีทัวร์ไปลงบนโซเชียลต่างๆของเบียร์เดอะวอยซ์ เผยถ้าเป็นเรื่องจริงก็รู้สึกผิดหวังในตัวเบียร์มากและรอฟังความจริงเรียกร้องให้ออกมาชี้แจง ต่อมาเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบียร์เดอะวอยซ์ ได้ออกมาโพสต์ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้ว ระบุ เบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่ข่าวออกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะ และโพสต์ในช่องคอมเมนต์ว่า กล้องวงจรที่ว่าคือติดอยู่ที่โซนที่ที่ควรอยู่และก็มีให้เห็นตลอดค่ะว่าทำ อะไรบ้างจนกลับบ้านเลยค่ะ จากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเบียร์เดอะวอยซ์โพสต์คลิปโทรหารุ่นพี่คู่กรณีเพื่อเคลียร์เรื่องปล่อยแชทที่คุยกันจนทำให้เรื่องราวยิ่งระอุหนัก ล่าสุดในคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์สตอรี่ไอจีถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ดังนี้